ค่ะนมัสการค่ะปู
นมัสการครับปู่ครับ
นมัสการค่ะ
เจริญพร
มื้อนี้นำเงิน FC ฝากจตุปัจจัยมาให้ทั้งเบิดมีอยู่13,032 บาท
เจริญพร
เมื่อ 10,332 บาทเหยียบไม่ได้จกใส่
การสองบาท
เอาผิด
32 บาท
พอดีข้าเจ้าฝากมาทำบุญน้ำปู
เจริญพร
ผู้ที่เฮ็ดส่วนใดก็ค่อยพิจารณาเบิ่งเอารวด นายพันจร เราซื้อพันจรนาผักเสี้ยน อันนี้10,000 บาท
สาธุ
พอสำล้าน พาคมเลิศ332 บาทเพิ่นถือเคส32วันนี้สิถือ32หึ่งใดบ่จัก
เจริญพร ปริศนาปริศนา
นี่ก็นี่เด้อปูเด้อ ใส่จานนี่รถบ่ปูบ่
จานเงินจานค่ำนี่เลย
สาธุ
สาธุ
ธุ
จานคำจานคูณ
ทำพรนะ
ครับ
สาธุอนุโมทนา
เดี๋ยวเด้อบันเปิดขวดน้ำไอ้
เอาหยาดน้ำทำบุญอุทิศส่วนกุศล
หยาดน้ำให้เพิ่นจักหน่อยกัน
นี่แหละคือการทำบุญเมื่อทำบุญบุญก็เกิดเมื่อประเสริฐนักอะไรก็รู้แต่รู้จักในการทำบุญอานิสงส์มาก การทำบุญนี่ไม่ใช่ว่าเราจะทำอย่างเดียวก็ทำหลายผู้หลายคนต่างคนต่างทำมันก็ได้ คนทำเป็นล้านคนคนละบาทอย่างเงี้ยมันก็ได้เป็นล้านดังนั้นแล้วมันก็เป็นอานิสงส์มากปู่ก็ขอฝากเอาไว้ ในจิตศรัทธาของญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเราสร้างวัดวาอารามเนี่ยมันได้บุญได้บุญมาก สร้างบุญล้างกรรมสร้างธรรมเพื่อความดีสร้างพระเจดีย์เหมือนมีทรัพย์อยู่ภายใน ลูกหลานได้สร้างธรรมวันนี้ก็จะมีทรัพย์อยู่ภายในภายในคืออะไรก็คือธนาคารจากนั้นแล้วก็อนุโมทนาทานสาธุพี่น้องทุกๆท่านทุกคนญาติโยมทุกคนณบัดนี้เถิด
สาธ
สาธุ
ุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เตรียมน้ำยาด้วย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกปาติ อิทิตังปาติตังตุมหังคิปะเมวะสมิญชัตตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสมณีโชติระโสยะถาสัพพิติโย วิวาชาตุสัพพะโรโควินัสโตมาแต่ภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสี เดสนิจังวุธาปจาอิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระรัง
สาธ
ธรณีจงเป็นพยานให้พวกเราเถิด
ุ สาธุสาธุ
สาธุ
เอาฝากไปให้เนี่ยธรณีได้เบิดเด้อญาติโยมเด้อ ที่ติดตามคลิปอยู่ขณะนี้ก็ขอให้เจริญพรได้หลายนะ วันนะสุขะภระ
บัดนี้เด้บัดนี้ปู
ว่าจังไดมาจังไดบันได้พ่อละพักกันเมื่อตัวเมียซะ
ถ้า ว้ายเมื่อจังไดเลขอยู่บ่ได้เนาะ
เอาเลขอีหยังอีกดอกไม้สวรรค์บ่
เนาะ ดอกไม้สวรรค์ตัวเนาะปู
โอ้ยมาสร้างมาเถียงเอาแต่พวกคนนี้
บ่ได้เถียงเขาเอิ้นว่าค้รู
โอ ยมาถึงบุญครับ คุณละมีสูง
ว่า กะสิรบกวนปู่เชื่อนี่ล่ะรบกวน
โอ้
มันหลายตัวพวกนี้ล่องกระชับเบิ่งจักหน่อยเบิ่งดูปูมักปูมักตัวใดเน้นตัวใดจังซี่นะ
กระชับเถอะโอ้ยมันหลายตัวเถอะเอาหลายตัวมันก็บ่ยากดอก
ผมเอาไปพ้องมึงแล้วเกียบมันเต็มรถปิกอัพเนาะ เลขปูไหม
แต่ละไข่ละไข่ร่วมกันแม่นบ่
บ่แล้วจะเลขปูนี่เกียบเต็มกระบะปิกอัพ
ปัดโอ้ยเหยียบเต็มกระบะ
ครับ
โอ้ยมันบ่เกิน376ตันดอก
แต่จังหวะตัว
300
376เด้อพ่อพี่น้องเด้อ
บ่เกิน
376
376ตันดอกมันออกตัวเลขมันจะได้ตัว
เอากระดาษให้ปูเขียน
ปูบอกเลขโทรศัพท์ปูน่ะมันบ่ออกบัดนี้
ครับ
เล่มไหมลูก
บาทนี้ก็เอา32สตางค์ใส่
ครับ
32บาทใส่
เล่มไม่เต็มเดี๋ยวเล่มไม่เล่ม
เพราะนั่นเลข
เนาะ
เลขสวรรค์เฮานะ
ครับ
ปูก็ให้เหมือนเดิม32บาท32เป็น6คือเก่า ว่าเอานี้เอาตามบุญลูกหลานโมทนาท่านมา
ครับ
ลูกหลานโมทนาท่านมา
แต่เด้อปูเด้อบัดนี้เด้อ
32บาท
บัดนี้สิ
376,000 บาท260เหมือนเดิม
เดี๋ยวมันกระชับนะมัน
แต่ลอยบุญ3 3 32บาท3 3เป็น6เหมือนเดิมนี่คือลอยบุญ ลอยบุญนะ ล่าง ล่างก็เหมือนเดิม793ตัวเดียวกัน นะ กลับเอาเนาะ อันนี้79เหมือนเดิม
ครับ
40เหมือนเดิม60เหมือนเดิมที่เอาไว้นี่เหมือนเดิมแต่ว่าปู่มั่นใจตัวไหน
ครับ
มั่นใจตัวไหน มั่นใจตัวไหน
เดี๋ยวเรานี่ยกปากกามาจดมาเลย
มั่นใจตัวไหน เอาหัวขึ้นตัวเดียวเอาหัวขึ้น เอาเขียนเอาหัวมันขึ้น
เนี่ยก็จรองเตียนแต่แดลเตียนเพ่งตอนนู้น
เอาหัวขึ้น
เอาหัวมันวงกลมไว้
หัวจังไดมันกลมมองกล้องอยู่นี่สิเอาหัวอะไรนี่
เอ้ย
บ่
กองไว้เอาเกาหัวมันขึ้นตัว
ไม่เอาเขียนเพิ่มนะปูนะเห็นสินะ
เอาหัวมันขึ้นตัว
บัดนี้ก็สิเป็นนี่นะ
สมมติว่าหัวมันขึ้นตัว
จังซี่บ่ปู
แมน
จังซี่ถูกต้องบ่นี่
หัวมันขึ้น
เราเอาทีก็ ชาติอันนี้ก็
ตัวนี้ก็มาแรงเลขตัวเก่าจะมาเหมือนเดิม อันนี้ก็ไม่ได้แต่ว่าเลขจะมาติดศูนย์ เลขจะมาติดศูนย์อันนี้คือ ศูนย์นี่คือว่ามาแน่นอนแต่มันจะอยู่หลักไหนให้พิจารณามันต้องกลับอยู่แล้ว นี่คือบนเด่น อันนี้บนนะ
บน
บนแต่ว่ามันมาตัวเดียวกันทีนี้
ครับ
แต่มาเดียวกันพิจารณาล่างบนด้วย
ครับ บัดนี้จังซี่นี่บัดนี้ปู่
ว่า
ตัวใดเฮาสิซื้อ5ใบตัวใดเฮาสิซื้อใบหนึ่งจังซี่นะ
ไม้ลอตเตอรี่บ่
ลอตเตอรี่ครับ
ลอตเตอรี่
เลขไหนเฮาค่อยสิซื้อหลายใบเลขใดเฮาสิซื้อน้อยใบจังซี่นะ อ่ะ
7มามากที่สุดเลย
ครับผม
7มามากที่สุด7นี่มาแรง
โอ้ตัวนี้คือตัวเด่นของปูเนาะ
7มาแรง
เอาวงกลมไว้ใหญ่ๆสะดวดบัน
7 มาแรง 7มาแรงนี่ก็อันเดียวกันเอาหัวมันลงก็อันเดียวกัน
ครับผม
เอาหัวมันหัวขึ้นหัวลงปู่บอก
ครับ
หัวขึ้นหัวลง
แต่มันใจได้ไม่ได้ก็แล้วแต่บุญของเรา
ครับ
เอาหัวขึ้นลง
คือชอบที่สุดก็คือ60หัวขึ้นหัวลง
ชุดนี้เป็นบนเป็นล่างนี่ปู
อันนี้บน
อันนี้บนเนาะ
บนเลย
ไม่ชื่อไหนเนาะลอตเตอรี่บนบัน อ่ะล่างนี่บันนี่ปูล่างสีเนียนตัวใด ใช่ห้อง
39 39 39กับ73
39กับ73เนาะ
แมน
โอ้
63มันได้แล้ว63พวกเราได้ไปแล้ว
ครับ
เอา73มาใส่กับ93ชอบที่สุดแต่ลองไป79ตัวที่เราให้เมื่อกี้
ครับ โอ้ยันได้เขียนไม่ได้บัดนี้ปูเอ้ยมันส่งสิมุนนะบัดเป็นเสีย
อันนี้คือให้ 2 หาง แต่ว่าตัวนี้ชอบมาที่สุดเลยคือตัวนี้มันก็เลขล่างมันก็อันเดียวกันแล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่าล่างมาทำไมบางทีมันเอ้ามันออก93ปู แต่ทำไมมันมาออกตัวนี้อีกมันไม่แน่นอนมันอยู่มันเราประมาทไม่ได้คือมันไม่ร่วนมันเดี้ยงมันเดี้ยงอยู่มันก็เดี้ยงดับเดี้ยงดับเดี้ยงดับอยู่เรามองจิต
ครับ มันของสั้นตัวเนาะปูเนาะ
ท่านตัว
ก็เมื่อนี้มีเพิ่มมากก็คือ90นี่เนาะ
90เอาหัวขึ้นซื้อลูกหลาน
เพิ่มกับซ้ำมาเพิ่มนะเพราะว่าซับหัวซับหางนะ
ซับหัวซับหางครับ
เอาง่ายๆว่าเลขมันมีอยู่3ตัวอยู่3จุดเท่านั้น
เมียน
เพียงแต่ซับขึ้นซับลงซับไปซับมาคือมันก็เลยคือเลขหลายตัวเขียนหลายคือหลายนะ
แมน
ที่จริงเลขมันมีเท่านี้ละ
ปูเฮ็ดแต้มขึ้นแต้มมาได้ซื้อนะครับ93
ครับ
73นี่แต่คือมันมาเท่านี้เรียกเนี่ย
ครับ
เท่านั้น เอาอยู่ดีมีสุข
เนาะ ครับผมจะได้กระรบกวนผู้ซ้ำนี่แหละ
พรใดอันประเสริฐเลิศกว่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลายจงปกปักรักษาคุ้มครอง สิ่งใดที่ทำดีก็ให้ดีไปสิ่งใดที่ชั่วร้ายก็ให้กลายเป็นดีสัพพะเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคภายในสัพพะเคราะห์เสนียดจังไรจงพินาศมีแต่ความดีความเจริญความรุ่งเรืองสร้างบุญได้อานิสงส์จิตใจอันงดงามก็ขอให้ญาติโยมจงมีความสุขความเจริญสิ่งใดที่ญาติโยมติดตามหรือก็ติดตาม โยมแหม่มก็ฟันธง3ตัวซ้อนแต่เขาหาซื้อไม่ได้อยากจะผูกคอตายพระอาจารย์ปู่ว่าท่านว่า ดูช้าก็เลยไม่ได้แต่ว่าบุญใดที่เราทำไว้ก็ขอเป็นอานิสงส์ถ้าชุดนี้เข้า หรือชุดต่อๆไปเข้าก็ดีไม่เข้าก็ดี มันออกปุ๊บมานั่งเฝ้ารถนะมันจะผิดแต้มหรือแต้มมานั่งเฝ้ารถเดี๋ยวจะฟันธงให้
ครับ ครับผม
แต่ชุดนี้ไม่ได้ฟันธงแต่ว่า รับรองว่า
ครับ
มั่นใจได้สร้างบุญล้างกรรมแน่นอน
โอ้มั่นใจว่า
นะ มาวาสีวังอจุตังพระรหังจุติโลกาวิทังยะติรัสสังคังจุติจุติมาอุอะอุอะอะอุอะมีมานะมามีหังเอาสาธุ
สาธุ
จะเลื่อนจะเลื่อนนะ
ว่าบ่กินข้าว
วันนี้การันตีวันนี้การันตี การันตีตัวนี้
ครับ
ตัวนี้เรียกว่าตัวเก่าก็ลงนี่ละนี่ละ ชุดนี้ละชุดนี้ละ
คันเลขบ่ออกได้นี่
เอาบอกออก1 ใน 3ตัวนี่ แต่ว่าปูจับคู่ไว้ให้แล้วเลขนะ คันบอกออกอยู่ไพ่นี่ ใน3ตัวนี่เอา ปูการันตีได้เลยว่าปู10ปูจะไม่ขันเข้า7 วันชุดนี้แต่มั่นใจที่สุดแต่หมายถึงว่าตัวใดมันคักใจปู เอา93 37 7ในระหว่าง93กับตัวนี้นี่7 มือไปปูว่าสันเข่า นะมั่นใจเลยนะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เป็นแนวทางของตัวเลขของปู่เพชรรุ่งไฟวัดดอนกล้วยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ซึ่งปู่เพิ่นฟันให้3ตัวมากคือ376ค่ะ376ตันว่าสันปู่เพิ่นให้ปริศนา32 บาทว่าสันค่ะพี่น้อง ค่ะ ซึ่ง2ตัวปู่เพิ่นก็เน้นไปที่9339ค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เก็บไปพิจารณาค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของปู่เพชรรุ่งไฟค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็เสนอให้เป็นเพียงแนวทางค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อ ผิดตึกก็อย่าว่ากันค่ะพี่น้องค่ะ การลงทุนก็มีความเสี่ยงค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องใช้สติก่อนลงทุนทุกครั้งค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ